คำที่มีอักษรนำ สวัสดีครับน้องๆ จำกันได้ไหมครับ ว่าพี่สัญญาอะไรไว้ ใช่แล้วครับ วันนี้พี่มีเรื่องคำที่มีอักษรนำมาฝากน้องๆ อยากรู้กันหรือยังครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้คำที่มีอักษรนำไปพร้อมๆกันเลยครับ อักษรนำคือพยัญชนะตัวหน้าของอักษรนำเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลาง และพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรเดี่ยว ให้ออกเสียงเป็นสองพยางค์ พยางค์หลังออกเสียงตามพยางค์หน้า เช่น พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูงนำพยัญชนะตัวหลัง งองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน เช่นคำว่า สงบ อ่านว่า สะงบ สนุก อ่านว่า สะหนุก สมอง อ่านว่า สะหมอง ขยาย อ่านว่า ขะยาย ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง ฉลาด อ่านว่า ฉะลาด ถวาย อ่านว่า ถะหวาย น้องๆครับ เมื่อเราได้รู้จักกับคำที่เป็นอักษรสูงนำกันไปแล้ว ต่อไปใครอยากจะพักทำกิจกรรม สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ต่อไปเรามาพบกับพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรกลางกันบ้างดีกว่าครับ พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรกลางนำพยัญชนะตัวหลังงองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน เช่นคำว่า องุ่น อ่านว่า อะงุ่น กนก อ่านว่า กะหนก จมูก อ่านว่า จะมูก จริต อ่านว่า จะริต ตลก อ่านว่า ตะลก ตวาด อ่านว่า ตะวาด น้องๆครับ เมื่อเราได้รู้จักกับคำที่เป็นอักษรกลางนำกันไปแล้ว ต่อไปใครอยากจะพักทำกิจกรรม สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ต่อไปเรามาพบกับพยัญชนะตัวหน้าของอักษรนำเป็นหอหีบกันบ้างนะครับ พยัญชนะตัวหน้าของอักษรเป็นหอหีบและตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดี่ยวหรือพยัญชนะตัวหน้าเป็นออ่างพยัญชนะตัวหลังเป็นยอยักษ์ ให้ออกเสียงพยางค์เดียวไม่ออกเสียงหอหีบหรือออ่างแต่เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์เป็นไปตามเสียงตัวหอหีบหรือออ่างที่นำ คำที่มีหอหีบนำเช่นคำว่าหวัง ใหญ่ หนึ่ง หมายหยุด หลับ คำที่มีออ่างนำเช่นคำว่าอย่า อยู่อย่างอยาก น้องๆครับวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอักษรนำกันแล้วนะครับ น้องๆครับวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอักษรนำกันแล้วนะครับสุดท้ายนี้เรามาทำกิจกรรมส่งท้ายกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
จงเลือกคำที่มีอักษรนำจากประโยคต่อไปนี้ บรรยากาศในโรงละครสงบเงียบ เด็กๆทุกคนเข้าชมการแสดงอย่างสนุกสนาน แสงสว่างค่อยๆลดลง อย่าอยู่อย่างอยากจะยากจน ห้องนี้แคบสักหน่อยค่อยหาทางขยับขยายทีหลัง คำที่เป็นอักษรนำคือประโยคที่1บรรยากาศในโรงละครสงบเงียบคือคำว่าสงบ ประโยคที่2เด็กๆทุกคนเข้าชมการแสดงอย่างสนุกสนานคือคำว่าสนุกสนาน ประโยคที่3แสงสว่างค่อยๆลดลงคือคำว่าสว่าง ประโยคที่4อย่าอยู่อย่างอยากจะยากจนคือคำว่าอย่าอยู่อย่างอยาก ประโยคที่5ห้องนี้แคบสักหน่อยค่อยหาทางขยับขยายทีหลังคือคำว่าขยับขยาย เป็นยังไงครับน้องๆวันนี้ได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีอักษรนำกันไปมากเลยทีเดียวในชั่วโมงต่อไปพี่จะนำเรื่องอะไรมาฝากน้องๆต้องรอลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ